วันเพ็ญละมาเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งร้ายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง รู้หรือไม่คะว่านางนพมาศคือใครแล้วมีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า ใกล้วันลอยกระทงแล้วนะคะกรีกเชื่อว่านอกจากไปลอยกระทงแล้วเนี่ย อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ทุกคนน่าจะสนใจนั่นก็คือการประกวดนางนพมาศค่ะ ก่อนอื่นนะคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวกรีกจะพาทุกคนไปทำความรู้จักนางนพมาศกันค่ะ ว่ากันว่านางนพมาศนะคะ เกิดในตระกูลพราหมณ์สมัยสุโขทัยและเป็นธิดาของพระศรีมโหสถและนางเรวดี ร่ำลือกันเลยนะคะ ว่านางนพมาศเนี่ยมีความสวยยืนหนึ่ง มีความรู้รอบด้านนะคะ แล้วก็ทักษะประดิษฐ์ประดอยเนี่ยคือเก่งมากๆ และในระหว่างรับราชการนะคะ เธอได้มีผลงานโดดเด่นมากมายเลยค่ะ เช่น การเขียนตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ขึ้นนะคะ เพื่อเป็นหลักปฏิบัติของสนมกำนัลทั้งหลายในการเข้ารับราชการ หรือจะเป็นการประดิษฐ์หมากสองชั้นร้อยกลอง ในพิธีคเชนทัศวสนาน หรือพิธีชุมนุมข้าราชการทุกหัวเมือง และที่โดดเด่นที่สุดนะคะ นั่นก็คือการประดิษฐ์โคมลอยเป็นรูปดอกบัว เพื่อใช้ในพระราชพิธีจองเปรียงลอยพระประทีปหรือที่ต่อมาจะเรียกว่าประเพณีลอยกระทงนั่นเอง ต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีการลอยกระทงนะคะ แต่ว่าจะเป็นการปล่อยโคมลอยแทน แล้วสรุปว่านางนพมาศเนี่ยมีตัวตนจริงๆไหมนะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ค่ะว่ามีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าหนังสือที่เขียนถึงนางนพมาศนะคะ คือภาษาหรือว่าการเขียนเนี่ยมันไม่เหมือนในสมัยสุโขทัยเลย จึงมีการสันนิษฐานว่าน่าจะมีการเขียนขึ้นมาใหม่ในช่วงต้นของรัตนโกสินทร์แต่ไม่ว่าจะมีตัวตนจริงหรือไม่มีนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยชื่อของเธอก็ยังคงเป็นที่รู้จัก และก็ได้มีการประกวดนางนพมาศเพื่อเป็นการระลึกถึงเธอด้วย ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมจากที่กรีกเล่านะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้เพิ่มเติมได้เลยสำหรับวันนี้นะคะกรีกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย ขออนุญาตไปลอยกระทงนะคะ
ถ้าคุณได้เป็นธิดาจำแลงคลองหก คุณจะนำผลไม้ชนิดใดไปเผยแพร่ให้กับชาวออสเตรเลียคะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะสำหรับผลไม้ที่น้องแชมชอบกินนะคะน้องแชมน้องแชมชอบกินกล้วยกับส้มมากค่ะ เพราะว่า มีวิตามินซีเยอะแล้วก็ทำให้ผิวของน้องแชมนั้นดูดีแล้วก็มีออร่ามากๆเลยค่ะน้องแชมชอบกินมากๆเลยค่ะ
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะคะ สรุปว่าผลไม้ที่แนะนำคืออะไรคะ
เงาะเงาะค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะน้องแชมก็อยากจะฝากไว้ว่า ระฆังดังเพราะคนตีคนดี ขอใหม่นะคะระฆังดังเพราะคนตี ขอใหม่ค่ะระฆัง ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วพี่อยากจะทราบว่าชื่อเต็มๆของน้องแชมเนี่ยชื่ออะไรคะ
แชมเข้ามาค่ะขอบคุณค่ะ